นี่ก็จะพูดถึงเรื่องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์สร้างบารมี20 อสงไขยแสนกัป 16 อสงไขย พระองค์ได้ปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ แต่เมื่อได้รับพยากรณ์แล้วก็ต้องสร้างอีก4 อสงไขยแสนกัปนะ เรามาดูว่าความหมายของพระโพธิสัตว์เป็นอย่างไร นะความหมายของพระโพธิสัตว์เนี่ย แปลว่าการคล้องอยู่ ของจิตใจ ของพระองค์เพื่อที่จะ สร้างบารมี มาโปรดสัตว์และสัตว์ออกจากวัฏสงสาร ซึ่งวัฏในสงสารสัตว์ทั้งหลายก็มีมนุษย์สัตว์เดรัจฉานเทวดาพรหม พระพุทธเจ้าก็จะต้อง มีการเกิดเป็นเรื่องของอดีตชาติ เกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นนาคเกิดเป็นช้างเกิดเป็นนก นี่พระองค์ก็เกิดมา เกิดเป็นวัวพระองค์ก็เกิดเป็นพญาวานร แต่ว่าแต่ละชาติที่เกิดขึ้นก็เป็นชาติที่ยิ่งใหญ่ บำเพ็ญบารมีเหมือนกัน แม้เป็นพญาช้างฉัททันต์ ก็บำเพ็ญบารมี เป็นพญาวานร เผือกก็บำเพ็ญบารมีเป็นนกคุ้ม ก็บำเพ็ญบารมีสัจจะบารมีเมื่อเป็นมนาคราชก็บำเพ็ญในศีลบารมี แต่ละชาตินี่ไม่ใช่ธรรมดา พระองค์ยอมเสียสละชีวิตเพื่อ สรรพสัตว์ทั้งหลาย บุคคลเนี่ยที่บำเพ็ญบารมี10และอุทิศตนช่วยเหลือ ความทุกข์ยากลำบาก ของสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเรียกว่า พระโพธิสัตว์ถ้าบารมีสูงขึ้นแล้วก็เรียกว่าเป็นพระบรมโพธิสัตว์ นั่นเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระบรมโพธิสัตว์ เรามีลูก เรามีหลานไหมเราก็จะมีตัวเรามีลูกเราหลานเราเราก็มีความรัก เสียสละ ให้ลูกได้ ทุกอย่าง นะพ่อแม่ แม้ชีวิตก็ให้ได้ ถ้าแลกกับการที่จะ ดำรงอยู่ของชีวิตของลูกนี่พ่อแม่นี่มีคุณต่อลูกเหมือนกับเป็นพระอรหันต์ของบุตรนะ พระบรมโพธิสัตว์ทุกพระองค์ก็เห็นสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นลูกของท่าน ที่จะช่วยให้เขาพ้นจากความทุกข์ นี่บรมโพธิสัตว์นี่ก็จะแบ่งเป็นว่าหนึ่งก็เป็นผู้ที่ ประเภทที่มีปัญญามาก ตรัสรู้เร็ว การบำเพ็ญบารมีก็น้อยกว่าบรมโพธิสัตว์พระองค์อื่น อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเป็นปัญญาธิกะ นะตรัสรู้เร็วแค่20อสงไขย แสนกัป ถ้าเป็นบรมโพธิสัตว์ที่ ต้องอาศัยศรัทธามากกว่าปัญญาเนี่ย ว่าศรัทธาธิกะพระพุทธเจ้า ต้องเพิ่ม จำนวนการสร้างบารมีมากขึ้นเป็นเท่าตัว ทีเดียว และพระบรมโพธิสัตว์ที่เป็นวิริยะบารมีเนี่ย ก็ต้องสร้างบารมีเพิ่มขึ้นไปอีก มากมายเป็นอีกเท่าตัว เห็นได้ว่า จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะมา ประสูติหรือตรัสรู้ แสดงธรรมเนี่ยอันนี้ไม่ง่าย อย่างพระพุทธเจ้าของเราเป็นพระปัญญาธิกะสร้างบารมี ถึง20อสงไขยแสนกัปถ้าเป็นศรัทธาธิกะ เพิ่มขึ้นเป็น40อสงไขยแสนกัป ถ้าเป็นพระวิริยาธิกะพุทธเจ้าแล้วสร้างไปถึง80อสงไขยแสนกัป แต่ละกัปนั้นก็ไม่ต้องพูดว่ากี่ปีนะ ยาวนานมาก ยาวนานมันก็มีภูเขาหิน ซึ่ง สมมติว่าเป็นกว้างสักกิโลนึง กว้างกิโลสูงกิโลนึงนะ ยาว1 กิโล ถ้าบอกว่าประมาณสัก100 ปีทิพย์100 ปีของมนุษย์เท่ากับ1 วันของเทวดาเราก็คูณไป แต่ว่า100 ปี ทิพย์เนี่ยจำนวนกี่ปีของมนุษย์จะเอาผ้าขาวบางๆผ้าแบบางมากเอามาปัดๆตรงแท่นหินเนี่ยแท่นศิลาเนี่ย จนกว่าแท่นศิลาเนี่ยจะ เล็กลงไปจนว่าหมดไปเนี่ย ถ้าหมดไประยะเวลาเพียง1 กัป คิดว่าที่ว่าประมาณเท่าไหร่ ถ้ายิ่งเป็นอสงไขยกัปยิ่งมากกว่านั้นนะ ครั้งนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ที่พระองค์ทรงมีปัญญาชนะกิเลสได้ และที่สำคัญคือพระบริสุทธิคุณเนี่ย เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว มีปัญญา ตรัสรู้ละ มีจิตที่พระบริสุทธิ์ขึ้นมา พระองค์ก็ได้เสวยวิมุตติสุข ใน7 สถานที่สถานที่ละ7 วัน คำว่าเสวยวิมุตติสุขวิมุตติแปลว่าหลุดพ้น ความสุขอันเกิดขึ้นจากความหลุดพ้น ไม่มีความทุกข์อะไรในใจของพระองค์ และพระองค์ก็ยังไม่ได้สอน เทศนาสอน นั่นเป็นความสุขอย่างไรเป็นความสุขสูงสุด อย่างมนุษย์เรานี่ก็จะหาความสุขกันได้อย่างที่เราในอารมณ์ที่พอใจ ได้ฟังเสียงที่ไพเราะ ได้อาหารที่รสเลิศ ได้สัมผัสที่ดี ได้กลิ่นที่หอม ถูกใจของเรา หรือการกระทบเรียกว่าผัสสะที่ดีความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็ง เราก็มีความสุข หรืออารมณ์ใจที่ดี มีแต่ความสุขขึ้นมา อันนี้เป็นที่ปรารถนาของคนเราแล้วเราไม่ต้องการความทุกข์ เราต้องการความสุข แต่ว่า ความปรารถนานี้ก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้ เพราะฉะนั้นเห็นว่าจิตทุกดวงต้องการความสุขไม่ต้องการความทุกข์ ถ้าเป็นเทวดาก็สุขขึ้นไปเพราะว่าอาศัยผลบุญ ที่ทำไว้ บุญที่ทำไว้จะเป็นทานเป็นศีล เป็นบุญที่ทำไว้ก็ได้รับความสุข ขึ้นมา อารมณ์ที่เป็นทิพย์ มันเราอยู่ในมนุษย์นี่แหละบางทีเราอยากจะทาน อะไรก็มีคนเอามาให้เรารสอันเลิศก็เป็นอาหารเป็นทิพย์เหมือนกัน เกิดจากใจคนที่เป็นทิพย์ มันจะโยมมาใส่บุญใส่บาตรวันนี้นะก็เป็นอาหารที่เป็นทิพย์นะ อาหารแม้จะ ภายนอกจะดูงามหรือไม่งาม รสดีหรือไม่ดีก็ตามแต่เป็นอาหารที่เป็นทิพย์ ก็จากใจที่เราเสียสละเนี่ย สิ่งของนี่ก็เป็นทิพย์ขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามันอยู่ที่ใจ อันนี้มาดูว่า พรหมก็มีความสุขแบบพรหมก็คือ มีความ ใจที่นิ่งสงบมีปีติหล่อเลี้ยงเนี่ยพรหมนี่อยู่ได้เพราะปีติ ถ้าไม่มีปีติหล่อเลี้ยงแล้ว พรหมก็ต้องเคลื่อน นะพรหมนี่เขาไม่เรียกว่าตาย เนี่ยไม่เรียกว่าจุติ ถ้าเทวดาหมดบุญก็เรียกว่าจุติ พรหมก็จะเคลื่อนจากฌานมา อาจจะลงมาเป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์ ด้วยอานิสงส์ของฌานเนี่ยไม่ตกนรก จากพรหมไปยังไม่ตกนรกหรอกมาเป็นเทวดาเป็นมนุษย์นะ ส่วนเทวดาที่ทำบุญมาก ก็โอกาส จุติก็มาเป็นมนุษย์ก่อนแต่ถ้าทำบุญน้อยโอกาสเสี่ยงเหมือนกัน ที่จะต่ำกว่ามนุษย์เพราะอานิสงส์ของการทำบุญ ที่มีบ้างก็พอดีว่าจะพัดจะผูไปเกิดจะเป็นเทวดาก่อนคือให้ผลบุญก่อนว่า บาปจะให้ทีหลัง เราทุกคนก็ต้องการปรารถนาเช่นมนุษย์ถ้าตายไปก็ปรารถนาอยากจะมีความสุขในเมืองเทวดา เหนือเราบำเพ็ญปฏิบัติการก็อยากจะได้ฌานได้สมาธิจะได้มา เป็นพระพรหมขึ้นมามีปิติหล่อเลี้ยงขึ้นก็เป็นความสุขตามระดับ ขึ้นไป เพราะเทวดาก็ยังมีความทุกข์ความทุกข์อย่างไร เพราะความดีที่ทำแล้วก็จะมีแสงสว่างในใจ แสงสว่างนี่ ก็จะต่างกัน เป็นการเปรียบเทียบกันเหมือนกัน อย่างมนุษย์ก็เปรียบเทียบกันในขั้นตอนของการแข่งขันกัน ในเรื่องใครจะมีบุญวาสนาบารมี ในโลกนี้ได้มากกว่ากัน นี่จะจัดระดับถึงความรวยระดับประเทศระดับโลก อันนี้ก็คือเขาจัด จากภายนอกไม่ได้จัดภายใน ไม่มีใครจัดภายในได้เพราะไม่สามารถรู้ได้ ว่าคนไหนมีความสุขมากกว่ากัน คนที่มีทรัพย์ไม่มากพออยู่พอกินมีบ้านหลังน้อยๆ แต่เขามีความสุขอะ คนมีบ้านหลังใหญ่ๆก็วุ่นวายอีกหาคนดูแลบ้านก็ไม่ได้ต้องไปถูอยู่คนเดียวอาจจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ล่ะ อย่างนี้เป็นต้นคนที่ เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็อยู่ที่ใจถ้ารู้จักความพอดี อยู่ที่ปัญญา มีความมักน้อยหรือความสันโดษ ยินดีตามมีตามได้ มีความสุขเห็นไหมว่าแตกต่างกันไป เทวดานี่มีแสงสว่างเกิดขึ้นเพราะความดี ถ้าเทวดาองค์อื่นมาที่มีบารมีมากกว่าเทวดาองค์น้อยก็ต้องถอยไป ถอยล่นไป ซึ่งมีประวัติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้มา สวด พระปริตรป้องกันภัยให้กับกุมารน้อยคนหนึ่ง พระสงฆ์เป็นพระอรหันตเจ้าก็มาจำนวนมาก เหล่าเทวดาก็มาจำนวนมาก ผู้ที่มีแสงสว่างน้อยก็ต้องถอยล่นไป อย่างนี้เป็นต้น หรือมีเทวดาที่ทำบุญในอยู่นอกพุทธศาสนาก็มีแสงสว่างอยู่ แต่เทวดาที่เขาทำบุญในขอบเขตของพุทธศาสนามาเขาแสงสว่างมากกว่า เคยถวายพระพุทธรูป เคยบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งมีแสงสว่างเปล่งปลั่งสวยงาม เทวดาที่มีแสงสว่างน้อยก็รู้สึกว่าน้อยใจ ในบุญวาสนาของเรา นี่เปรียบเทียบกันด้วยแสงสว่างและความเป็นทิพย์ ก็จะ มีการเปรียบเทียบกันอีกความสุขมากน้อย ส่วนพระพรหมนั้นก็อยู่ที่กำลังของฌานสมาบัติอันไหนใครมากน้อยคนนั้นก็มีบารมีมากกว่า นี่เป็นเรื่องของนามธรรมนะ ไม่ใช่มนุษย์ก็ต้องการปรารถนาสูงสุด แต่ความสูงสุดเนี่ย จะพัฒนาไปถึงฌานรูปฌานอรูปฌานนั่นน่ะ ก็จิตที่นิ่งสงบละเอียดสุขุมไปตามระดับ ไม่มีความนึกคิดไม่มีความปรุงแต่งนะ แต่การเสวยวิมุตติสุขของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าละเอียดมากกว่าท่านไปอีกเทียบกันไม่ได้ ไม่มีความ สุขอะไรที่จะสุขไปมากกว่านี้แล้ว นะสูงสุด เหนือความสุขทั้งหลายในโลกิยะ อันนี้เป็นโลกุตระ นั่นก็เป็นวิมุตติสุข อันทรงพลังอันยิ่งใหญ่หาประมาณไม่ได้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าวิมุตติสุข พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วเนี่ย จิตพระองค์ก็บริสุทธิ์หลุดพ้น นี่พระองค์ก็นั่งสมาธิเสวยวิมุตติสุขอยู่ ในสัปดาห์แรก นั่งที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์คือต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เรียกจะเรียกว่ามหาโพธิทั้งนั้น ใช้เวลาก็ทบทวนในการ พิจารณาพระองค์ปฏิจจสมุปบาทธรรมนะ พิจารณากลับไปกลับมาถึงอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารวิญญาณเกิดความทุกข์แล้วก็ย้อนกลับมา พระองค์ก็พิจารณาถึงวิชา ที่รู้แล้วกับปราศจากความทุกข์ได้ ทบทวนอย่างนี้ทั้ง7วัน7คืนนะ นี่ใครจะนั่งได้ เรานั่งกันสักชั่วโมงหนึ่งก็ลำบากละอันนี้พระองค์นั่งได้7วัน7คืนนะเนี่ย ไม่ได้รับประทานอาหารได้พระองค์อยู่ได้ปีติความอิ่มนะเนี่ย และสัปดาห์ที่2พระองค์ก็เสด็จไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ของต้นพระศรีมหาโพธิ์ ประทับยืนอยู่ตรงกลางเลยนะคราวนี้ก็จ้องมองเพ่งดูต้นพระศรีมหาโพธิ์นะ โดยที่ไม่กระพริบพระเนตรนะ ตาไม่กระพริบนะเราลองดูที่ตาเราเนี่ย เราไม่กระพริบตาเนี่ย เราจะทำได้เท่าไหร่ เดี๋ยวตาเราก็แห้งแล้ว มีปัญหากับดวงตานี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ ทรงเข้าเสวยวิมุตติสุขได้ถึง7วัน7คืน โดยที่ไม่กระพริบตา ยืนมองต้นพระศรีมหาโพธิ์สถานที่ที่พระองค์ ตรัสรู้ตรงนั้นก็เรียกว่าอนิมิสเจดีย์ นะปัจจุบันก็ เราก็ผู้ที่ไปอินเดียก็คงจะเห็นละ ในสถานที่แห่งนี้ ส่วนสัปดาห์ที่3นี่พระองค์ก็ มาเดินจงกรมเลยนะจงกรมก็จะอยู่ระหว่างต้นพระศรีมหาโพธิ์กับอนิมิสเจดีย์ เดินจงกรมทั้ง7วัน7คืนตรงนั้น พระองค์ทรงมีพละกำลัง มากมายมหาศาล มากทีเดียว ตอนนี้จิตบริสุทธิ์มีมุตติสุขเกิดขึ้นของพระองค์ไม่มีสุขอะไรที่จะไปมากกันนี่แล้ว ส่วนสัปดาห์ที่4คราวนี้พระองค์ก็มานั่งขัดสมาธิบัลลังก์ มาพิจารณาเรื่องธรรมะอันยิ่งที่เราเรียกว่าอภิธรรมนะ มาอยู่ทางทิศพายัพของต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นทิศตะวันตก ตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงเหนือทิศพายัพพิจารณาเรื่องอภิธรรมธรรมอันยิ่งอีก7วัน เรียกว่า รัตนคระเจดีย์ตรงนี้ ในสัปดาห์ที่5นี่ก็พระองค์ก็มา ไปข่วงไม้ต้นไม้ต้นไทรที่เรียกว่าอาชปารานิโคต ก็แปลว่าต้นไทรที่มีเด็กที่เขาเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแถวๆนั้นน่ะ องค์ทรงนั่งสมาธิอยู่7วัน ก็มีพราหมณ์ มาถามเรื่อง ความเป็นพราหมณ์เป็นอย่างไร พระองค์พุทธเจ้าก็ตอบพราหมณ์นั้นก็เป็นเรื่องของจิตใจ ที่ละบาป บำเพ็ญบุญทำใจให้ผ่องใสนี่ถึงว่าเรียกว่าพราหมณ์นะ ไม่ใช่พราหมณ์เกิดจากการเรียนพระเวท ต้องเกิดจากการปฏิบัติใจที่บริสุทธิ์หลุดพ้น นั่นเอง พอสัปดาห์ที่6คราวนี้พระองค์ก็ ไปทิศอาคเนย์ ไปเสวยวิมุตติสุขที่ไม้จิก อีก7วัน อันนี้มีการฝนตกพรำๆเราก็คงจะทราบนะพญานาคมาขดล้อมพระองค์ไว้แผ่พังพานบังฝน อันนี้พระองค์จะเปล่งอุทานสรรเสริญความสงัดและความไม่เบียดเบียนกันน่ะเป็นความสุขในโลก ความสงัดและความไม่เบียดเบียนกันเป็นความสุขในโลก ผู้ที่ต้องการความสงัดเห็นไหมมานั่งสมาธิอย่างพวกเราวันนี้ มาศึกษาสมาธิกันมาทำบุญก็นั่งกันเงียบสงัด สำรวมเป็นความสุข เราเคยเห็นความสุขกับการสนทนา รับข้อมูลข่าวสารซึ่งมันก็ยิ่งวุ่นวาย ประเทศนั้น รบราฆ่าฟันกันประเทศนั้นเศรษฐกิจไม่ดี ประเทศนั้นมีความเจริญรุ่งเรือง ต่างๆก็ดีทั้งฝ่ายบุญฝ่ายบาปแต่เราก็จะวุ่นวายไม่สงบ มีตัวมีตนมีเรามีเขา แทนที่จะทุกประเทศ มีความเมตตาสงสารกัน ประเทศนู้นก็เหมือนกับเป็นญาติของเราทั้งหมดเลยไปอยู่ ประเทศนี้ก็ญาติของเรา มีแต่พี่น้องเราทั้งนั้นเลย เราก็คงไม่มีใครจะโจมตีประเทศใดประเทศหนึ่งเพราะเป็นญาติกันไม่เบียดเบียนกันสร้างความดี สร้างบุญสร้างกุศล การไม่เบียดเบียนกันมันจะเป็นความสุขอยู่ในโลกนี้ ความไม่เบียดเบียนกันทางกาย ทางวาจาก็เรียกว่ามีศีลก็มีความสุขแล้ว ยังเหลือการเบียดเบียนทางจิตใจยังมีความคิดความแค้นก็ยังมีแต่เราก็ ต้องทำสมาธิไงเราก็จะละความโกรธความพยาบาทได้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าความไม่เบียดเบียนกันนะ หรือความที่อยู่อย่างเงียบสงบนี้แหละเป็นความสุขมากในโลกนี้นะ แค่นี้มนุษย์ก็ทำในระดับศีลธรรมก็ทำยากแล้ว สัปดาห์ที่7พระองค์ทรงย้ายจาก ควงไม้ไม้จิก มาอยู่ที่ไม้เกต เสวยมุติสุขอีก อันนี้อีก7วันเจอพ่อค้าวานิช ที่เรียกว่าตปุสสกภัทริกะเดินทางมาจากเมืองพม่าสมัยก่อนก็เรียกว่าโอกราชนบท มีความประทับใจก็เลยถวายข้าวสตุก้อนสตุผงอาหารเสบียงกลางที่เดินทาง ถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศตนเป็นอุบาสกคู่แรกของพระพุทธศาสนานะ องค์เสวยวิมุตติสุขอยู่บริเวณนี้ถึง7วัน แล้วพระองค์ก็กลับไปยังควงไม้อาชับปารานิโคตอีก นั่นคำนึงว่าธรรมที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยมันยาก ที่คนจะรู้ได้ แต่เมื่อพระองค์ทรงเล็งดูแล้วก็เห็นว่าบุคคลนั้นน่ะ มีด้วยกัน4เหล่า ที่รู้ได้เร็วสามารถรู้ได้ก็มี เหมือนดอกบัวที่บานแล้วก็รู้ได้เร็ว เหมือนดอกบัวที่จะใกล้บานนะระดับ อยู่ระดับน้ำแล้วก็จะบานวันพรุ่งนี้ก็มี เนื้อประเภทที่ต่อมาก็ต้องอาศัยท่องจำ ท่องบน แต่ยังอยู่ในน้ำอยู่ใกล้ๆจะโผล่จากน้ำแล้ว ก็สามารถรู้ได้เหมือนกัน แต่ประเภทที่มันอยู่ใต้น้ำเราก็คงรู้กันละพัทธปรมะนั้นรู้ไม่ได้ อันนี้แหละคือ การเสวยวิมุตติสุขของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยใจเป็นพระบริสุทธิ์ของพระองค์ ซึ่งใน การศึกษาธรรมในครั้งนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ ความสุขของคนเรา จะยิ่งไปกว่าวิมุตติสุขของพระพุทธเจ้าไม่มี นะไม่มีใครเหมือนอีกแล้วในสามแดนโลกธาตุก็ขอให้พวกเรานั้นบูชาซึ่ง คุณของพระองค์ในพระบริสุทธิ์ที่คุณเนี่ยพวกเราก็จะมีจิตใจที่บริสุทธิ์ตามพระองค์ไปทีละน้อย บูชาแล้วก็ปฏิบัติตามหลักคำสอนของอริยมรรคมีองค์8เราจะได้เห็นธรรมแล้วก็บรรลุธรรมได้ ขอให้ทุกท่านจงนำไปปฏิบัติ ตามคำสอนของพระเจ้าตามสมควรแก่การปฏิบัติก็จะได้ผลแห่งความสุขในชีวิตในครอบครัวก็จะส่งผลมาถึงประเทศชาติ ของเราหรือทุกคนในโลกนี้ทำมากๆโลกนี้ก็สงบสุขเพราะเห็นว่าความสุขในโลกนั้นคือความไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเจริญพร